คนครับผม มื้อนี้ยามเช้านะครับ เริ่มจะมีลมมาแล้วครับมื้อนี้ อากาศเย็นเย็นยามมื้อเช้านะครับก็ดูแลสุขภาพนะครับผม มื้อนี้พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาเนาะครับผม ไร่นาสวนผสมของเรา วันนี้ก็เลยว่าสิมาแวะให้อาหารปลาจักหน่อยเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับ บรรยากาศลมนิดๆเนาะครับผมนี่ครับ มาครับเพื่อนผมสิพามาให้อาหารปลาครับผม นี่ครับ พากันลอยมาแล้วครับนี่ พากันลอยมาแล้ว มาให้อาหารปลาจักหน่อยก่อนครับ นี่ครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ มาให้อาหารปลาครับ สวัสดีเพื่อนๆซุผู้ซุคนเด้อครับผม ให้อาหารปลายามมื้อเช้าครับ มีฮอดปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกปลาดุก อืม นี่ครับมาไกลไกล นี่ครับผม มาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว พากันมากินไกลๆครับ ให้อาหารปลาจักหน่อยเนาะครับ ยามเช้าอากาศ เย็นสบาย เริ่มลมแล้วครับตอนนี้ เริ่มจะลมแล้วนะครับ ลมนิดๆแล้วนะครับนี่ ให้อาหารปลานิดนึงครับผมออกมาชมทุ่งนะครับ ก็เลย นั่นครับ ปลาปลา ปลาตัวอย่างใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับ อย่างหลายเลย พากันมากินหลายแล้วครับตอนนี้ นะครับวานไปทางคุณ พี่ครับพี่ครับ พากันมากินตัวใหญ่เลยครับเนี่ย คุณครับคุณคุณนี่ครับตัวใหญ่มาไกลนี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ นี่ครับ ยืนหยัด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 มาไกลๆนี่ครับ เห็นบ่เห็นบ่ครับ เห็นบ่ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยครับนี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ปลาตัวใหญ่อีหลีครับนี่ อย่างคักเลยครับนี่ พากันมากินอยู่นี่ ยืนหยัดยืนหยัดตัวใหญ่นี่ครับ นี่ครับตัวใหญ่ครับมาไกลๆนี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ เห็นบ่ นี่ยืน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 มาไกลๆนี่ครับ อย่างหลายเลยครับ พู้นครับตัวใหญ่ครับพู้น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 ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่พู้นครับพู้นน่ะปลาอยู่ในป่าหญ้าครับ อยู่ในป่าหญ้าเรามาให้อาหารปลาสักหน่อยก่อนนะครับผม ลมว่อยๆแล้วครับลมว่อยๆแล้ว ลมว่อยๆแล้ว อากาศ เริ่มเย็นแล้วครับ ยามมื้อเช้านี่ก็เริ่มเย็นแล้วครับ คุณครับ คุณครับตัวใหญ่ครับ นี่ครับนี่นี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามา ชมนะครับผม ขอบคุณสุผู้ทุกคนนะครับแวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับผม มาให้อาหารปลา นำกันครับนี่ครับ ปลาครับตัวใหญ่ครับ นี่ มาชมให้อาหารปลาเนาะครับ นี่ครับเพื่อนๆ พากันมากินนะครับ ตัวใหญ่ก็มาใกล้ๆครับนี่ ตัวใหญ่ก็มาใกล้ๆมีครับนี่นี่ครับยนๆๆๆมาอยู่นี่ครับ อย่างหลายเลยครับนี่ มีทั้ง ปลาตะเพียนเนาะครับ แล้วก็ ปลานิล ปลาดุกเนาะครับนี่ พากันมากิน เพียบเลยครับนี่ ยุดๆๆเห็นแต่ปากอยู่ครับนี่ ปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ พู้นครับปลาดุกใหญ่เห็นแต่ปากมากินครับเห็นแต่ปากใหญ่ๆครับ พู้นครับ นั่นครับนั่นครับนี่ ยุดๆๆๆๆครับเห็นแต่ปาก ปลาใหญ่มากินอยู่ไกลๆครับ นี่ครับ ข้างนี้ก็มี บ่กล้าเว้าแรง กลัวเขาตกใจเนาะครับ พากันมากินเพียบเลยครับนี่ มื้อนี้เริ่ม ลมแล้วครับมื้อนี้ พาเพื่อนๆออกมา ชมทุ่งเนาะครับ มาให้อาหารปลา ขอบคุณเพื่อนๆซุผู้ซุคนนะครับ ที่เข้ามาทักทายเข้ามารับชม โอ้ครับพากันมากินแล้วครับ อย่างหลายเลยครับ โตอย่างใหญ่เลยครับผม ให้อาหารปลาแล้วแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกสุผู้สุคนทางช่อง YouTube นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะครับผม มื้อนี้เดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับผม พาเพื่อนๆนะครับมาชม บรรยากาศบ้านเราแล้วก็มาให้อาหารปลาขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณสุผู้สุคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม มื้อนี้ก็มาแวะมาให้อาหารปลาครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยครับผม มีทุกไซส์ทุกรุ่นครับผมนี่ มื้อนี้ออกมาชมบรรยากาศบ้านเราเนาะครับ อยู่ที่ทุ่งนาเราเนาะครับผม มาครับเพื่อนผมสิพาแวะไปเบิ่งมะนาวเนาะครับ ว่าจะต้นใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับผม มาครับเดี๋ยวผมพาแวะไปเบิ่งมะนาวของเราว่าสิเป็นจั่งใดแล้วเนาะครับผม นี่ครับ ต้นมะนาวเราใหญ่แหน่แล้วครับ มียอดออกมาหลายแล้วครับนี่ต้นใหญ่แล้วครับ ทางนี้ก็เป็นเครือกล้วยนะครับ น้องสาวมาตัดออกนะครับเราก็สิได้เอาไปลงน้ำอีกทีหนึ่งเนาะครับผม บรรยากาศบ้านเราก็สิประมาณนี้แหละครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆซุผู้ซุคนเด้อครับผมที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจนะครับ บรรยากาศสดชื่นมากๆครับผม ขอบคุณครับผม ไว้พ้อเจอเจอกันใหม่นะครับผม บรรยากาศดีอีหลีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ แสงแดดอ่อนๆยามมื้อเช้านะครับ